สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ไอ บี เอฟ ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ช่วงสุดท้ายนะครับชนทุกปัญหากับสามารถวันนี้เราอยู่กับเรื่องที่หลายต่อหลายคนสนอกสนใจนะครับทั้งเรื่อง โครงการเขื่อนแม่วงนะครับที่รัฐบาลนั้นมีแนวโน้มในการที่จะเดินหน้าต่อแต่ว่าฟังจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มอบหมายให้คุณปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกนะครับเชื้อเชิญอาจารย์ศศินเฉลิมลาภรวมไปจนกระทั่งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนแม่วงนะครับมาร่วมโต๊ะในการเจรจาหามือหาหาข้อมูลนะครับอีกด้านหนึ่งของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับประเด็นร้อนที่ทางอสมทนะครับถูกตั้งข้อสังเกตวิพากษ์วิจารณ์ในการที่จะไปแบนรายการคนค้นคนนะครับตอนศศินเฉลิมลาภสามร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรจากป่าสู่เมืองนะครับเพราะว่าด้านหนึ่งก็บอกเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองเขามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่ว่าฟังจากซุ้มเสียงทั้งในส่วนของผู้บริหารอสมทอาจารย์อเดกเพิ่มวงเสนีวันนี้นะครับหรือแม้แต่ทางฝ่ายการเมืองก็บอกว่ามันเป็นเรื่องการตัดสินใจของทางเจ้าหน้าที่กบวหรือว่าฝ่ายเซ็นเซอร์ของอสมทเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง นโยบายหรือการสั่งการของเบื้องบนนะครับแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่นั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ฟังจากคุณสุวิทย์มิ่งมนนะครับประธานสหภาพก็บอกว่าการันตีได้นะครับว่าทางพนักงานอสมทเองนะครับก็มีจุดยืนมีความชัดเจนนะครับแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่ผ่านๆมาสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นได้นะครับว่าพนักงานของอสมทนั้นก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางและเป็นธรรมนะครับไม่ได้เอ็นเอียงไปเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเอาละเราก็เลยเปิดสายกับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้มีคุณสมชายกำแพงเพชรกับคุณคนกาฬสินธุ์มารออยู่ในสายแล้วนะครับส่วน เอส เอ็ม เอส นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้โทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นหมายเลขโทรศัพท์มือถือบนจอให้กับท่านผู้ชมหน่อยก็แล้วกันนะครับคุณสมชายครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณประจักษ์ครับ
อืมคุณสมชายคิดว่าทางออกวันนี้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดไหม
ก็ ก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไปนั่นก็เอาของเก่าออกก็ได้จริงๆแต่ว่าจริงๆถ้าพูดว่าไม่เออนักการเมืองไม่สั่งผมไม่ไม่มีใครเชื่อไอ้อมพระเอาพูดไม่มีใครเชื่อเลยถ้าคนที่พูดแบบนี้ต้อง
อืม ทำไมไม่เชื่อเขาบ้างล่ะแหมก็บอกฝ่ายการเมืองก็ไม่กล้ามาแทรกแซงหรอกตั้งแต่เจอไอ้คนเหนือเมฆเข้าไปเนี่ยก็หาทางออกกันไม่ค่อยจะเจออยู่แล้ว
ไม่ไม่ ก็ก็ไม่ไม่ได้ก็ให้ไปสาบานจะได้พวกที่พูดพูดเนี่ยไม่กล้าสาบานแล้ว
อ๋อ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์
เอาไงเอาเอา
อาจารย์ประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ขอให้ ลองเอาดำรงพิเดชมาพูดให้หน่อยที่ทวงผืนป่าเนี่ยคนเนี้ยคนนี้เป็นคนแข็งจริงเปล่าแล้วเดี๋ยวนี้เข้าไปอยู่ในเป็นเป็นอะไรเป็นผู้ช่วยอะไรรัฐมนตรีอะไรแล้วไม่รู้
อืม อ่า
จะจะกล้าพูดไหมเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเชื้อเชิญมาสักวันเดี๋ยวจะเชื้อเชิญมาสักวันนะไปไปร่วมไปร่วมในรัฐบาลแล้วผมจำตำแหน่งที่ชัดเจนไม่ได้เป็นเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ช่วยอะไรสักอย่างผู้ช่วยรัฐมนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ดำรงพิเดชเนี่ยลองให้มาทวงผืนป่าคืนหน่อยหน่อย ก็ใช่ ก็ใช่แล้วเอามาเอาลองมาจาก
แต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าจะเข้าไปดูถ้าเกิดว่ามันสามารถผลักดันแนวนโยบายของพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยได้ก็จะทำต่อแต่ถ้าว่ามันผลักดันไม่ได้ก็จะออก
อ๋อไม่ใช่แล้วอยากจะดูแกจะพูดยังไงเพราะแกตอนนั้นแกแข็งจังเลยว่าว่าจะทวงผืนป่าคืนอย่างนี้ถ้าแกเป็นคนดันขึ้นได้ก็ก็ไปสร้างเขื่อนแบบเนี้ยสร้างเขื่อนปุ๊บแล้วแล้วถ้าทำเขื่อนน้ำล้นมาแล้วมันจะไปไหนมันก็ต้องลอกของเนี่ยเออถ้าไปเวียนคืนที่ทำเหมืองอย่างก็
อืมอืมอืม ครับ อืม
ตาคีอ่ะ
อืมอืมอืมได้ได้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังผมจะเอาคุณดำรงพิเดชมาก็แล้วกันแต่ว่าวันนี้ในมุมของคุณสมชายคิดว่าน่าจะเอาเทปตัวที่
ทำให้มัน กว้าง
master ที่เตรียมที่จะ on air เมื่อเสาร์ที่แล้วมาออกใช่ไหม
ๆครับผมว่าอย่างนั้นอ่ะ
อ่าถ้าถ้าคุณสมชายอยากดูผมก็ต้องไปดู YouTube แล้วล่ะเพราะว่า เทปที่จะมา on air ที่สิบสองเนี่ยผมก็จะว่าคงจะไปปรับเปลี่ยนเนื้อหาพอสมควรอ่ะ
ก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนอยู่แล้วผมว่างั้นอ่ะ
อืมอืมอืมครับ แล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นฟังจากคำชี้แจงของผู้ใหญ่ฟังจากคำชี้แจงของประธานสหภาพนี่เชื่อไหมว่าทางอสมทเองก็ไม่ได้มีนอกไม่มีในทาง พนักงานเองก็ มีจุดยืนชัดเจนในฐานะที่เป็นฝ่ายข่าวอ่ะ
เขาเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นไปพูดว่าทางโน้นสั่งทางนี้สั่งเขาก็โดนอีกอ่ะเขาก็ต้องกลัว
อืมแต่ว่าแต่ว่ากรณีของประธานสหภาพคนนี้ผมก็รู้จักนะเขาก็เขาก็อย่างเงี้ยมามาตลอดแหละไม่ว่าจะเป็นคุณอรวรรณกลิ่นวิรัตกุลประธานสหภาพคนเดิมนะนี่มาที่คุณสุวิทย์เนี่ย
ก็ก็ก็เชื่อมั่งนิดหน่อยนะก็เชื่อเชื่อมั่งนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
อืม ครับ อ๋อถ้าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่เชื่อฝ่ายการเมืองไม่เชื่อฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่นู่นใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าเอาละคุณสมชายขอบพระคุณนะเดี๋ยววันหลังเราคุยกันใหม่นะคุณสมชายนะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เรื่องคุณดำรงพิเดชผมรับไว้ก็แล้วกันนะครับคุณคนกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์
อืมเป็นยังไงมั่งเรื่องทางออกที่สุดท้ายวันนี้ผู้ใหญ่ของอสมทกับทาง ผู้บริหารของทีวีบูรพาที่มาคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าเอาพบกันครึ่งทางเอาเนื้อหาที่มัน balance หน่อย
ครับ
คุณคนกาฬสินธุ์คิดว่ามันเป็นมันเป็นคำตอบสุดท้ายไหมหรือว่ามันเป็นคำตอบที่ดีสุดในสถานการณ์ปัจจุบัน
คุณประจักษ์ ไม่คุณประจักษ์ครับ
ครับ
สมัยนี้นะครับผมถามคุณประจักษ์นะครับ
ครับ
จะปิดกั้นความจริงกันได้ไหมครับเวลาเนี้ย
อืมมันมัน
เวลาเนี้ยเวลาสมัย
คนก็พยายามนะเดี๋ยวนะสองเก้าห้าห้ารอแป๊บหนึ่งนะสองเก้าห้าห้านะครับ คือก็ก็มีบางส่วนก็พยายามแต่ว่ามันปิดไม่ค่อยได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คุณประจักษ์ว่าเวลาสมัยนี้เวลาเนี้ยจะปิดปิดกั้นอะไรกันได้ไหมครับคุณประจักษ์
สื่อออนไลน์ก็ดีพลังประชาชนข้างนอกก็ดีโอ้ไปทำอะไรเขารู้หมดอ่ะ
ใช่ไหมครับเวลาเนี้ยอะไรกระดิกนิดกระดิกหน่อยใครใครก็รู้หมดไอ้ความลับความอะไรมันไม่มีแล้วครับคุณประจักษ์
อืม ครับ ไม่มีหรอกเรื่องความรู้ความลับเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เออ
เเวลาเนี้ยคือคือผมบอกนะคุณประจักษ์
ครับ
ทุกอย่างนะต้องฟังกับหูตัวเองดูกับตา
อืม
นะครับ
ครับ
นะแล้วก็แล้วก็ใช้สมองพิจารณาว่าถูกและผิดเท่านั้นแหละครับคุณประจักษ์
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
เรื่องเรื่องเทปรายการนี้คุณคนกาฬสินธุ์มองว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนปัญหามันอยู่ที่กบว
มันเอามาได้เลยเทปอะไรมัน
หรือปัญหาอยู่ที่
ผมผมผมเอามาได้เลยอย่าเป็นยังไงก็ไม่มีปัญหาหรอก
คุณ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมีอะไรหนักหนาแหละครับผมถึงบอกมีอะไรที่ที่จะปิดปิดบัง
ไม่รู้สิหนักหนาไม่หนักหนาคุณเช็คเนี่ยคุณสุทธิพงษ์เนี่ยถึงขั้นแบบไปโพสต์เอาภาพตัวเองมีพลาสเตอร์ปิดตาปิดปากอ่ะ
ก็นั่นนะสิถึงบอกว่า
เออ
มันบางทีการแสดงหรือเปล่าหรือหรือการอะไรที่ทำให้นั่นหรือเปล่า
อืม
ทำให้มัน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 เวอร์กันไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ไม่รู้สิ เขาทำอย่างนั้นเขาไม่กลัวจะถูกถอดรายการเหรอเพราะว่ามัน
ก็นั่นจะสิคุณประจักษ์ที่บอกคนเราเนี่ยมันบางทีเราต้องดูแล้วก็เราพิจารณาไงคุณประจักษ์
เออ อืม
ใช่ไหมฮะอย่างรายการของคุณประจักษ์เนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
ถ้ารายการดีคนก็ติดตามอยู่ตลอดเขาก็เขาก็ชอบถูกไหมครับ
อืม ครับ
อย่างอย่างถ้ารายการมันไม่ดีอย่างครับผมยกตัวอย่างเลยนะ คุณคุณประจักษ์ผมพูดได้ตรงๆเลยอย่างรายการของลีน่าจังเนี่ย
ครับ อืม
นี่จะด่ามีแต่อะไรแล้วอะไรเหมือนเหมือนกับคนบ้า
โอ้นั่นก็เป็นพวก hardcore แฟนคลับครับพวก hardcore hardcore แบบสุดโต่งอะเอาเรียกไปอยู่ตรงนั้น
นะนั่นมันมันคนบ้าละครับอย่างนั้นอ่ะแล้วใครจะไปนั่งดูเนี่ยนะ
อืมไม่รู้ก็ก็ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูถ้าชอบก็ดูเอาก็แค่นั้นแหละ
ก็นั่นแหละสิถึงบอกไงคุณประจักษ์
อืมอืมครับ
เวลาเนี่ยทีวีมันมีเป็นร้อยช่องเลยใช่ไหมครับคุณประจักษ์
อ่า ครับ
ใช่ไหมสื่อสารอะไรทุกอย่างทุกอย่างมันก็มีไปหมดแล้วเวลานี้ปิดบังกันไม่ได้เลยครับคุณประจักษ์
อืม ครับ อ่าทางอสมทเนี่ยทำยังไงถึงจะไปทำให้คนทั่วไปที่อาจจะมีข้อกังวลข้อสงสัยโดยเฉพาะไปเจอพี่เช็คเนี่ยปิดตาปิดปากเนี่ย <laughs> จะได้กลับมาเชื่อมั่นในอสมทนี่ทำยังไงคุณคนกาฬสินธุ์
มัน มันเป็นมันเป็นสื่อสารคุณประจักษ์สื่อสารนี่มันก็ยากนะครับ
อ่า ครับ
ฝ่ายฝ่ายไหนชอบก็ก็บอกเออไอเนี่ยมันทำถูกละ
อืม
ฝ่ายไหนมันไม่ชอบมันก็โอ้ยไอเนี่ยมันมันมันก็มันก็หาว่าปิดบังละ
อ่าอ่านั่นน่ะสิ
ใช่ไหมอย่างรายการของคุณประจักษ์อ่ะคุณประจักษ์
ครับ อืม
คุณประจักษ์เคยไหมฮะมีบางรายการที่ผมเคยจำได้นะมีคนก็โทรมาว่าคุณประจักษ์ว่าเนี่ยเป็นรายการที่อะไรต่ออะไรเนี่ยคุณประจักษ์มีไหมฮะ
ครับ อืม อืม ก็มีแต่ว่าเราก็
ไม่มีต่อว่าคุณประจักษ์เลยใช่ไหมครับ
เราก็บอกว่า แล้วแต่จะใครจะมองยังไงแต่เราก็ยังยืนยันในเจตนารมณ์เดิมของเราแหละ
ใช่ไหมฮะคุณประจักษ์ใช่ไหมครับ
อืมอืมครับครับ
ก็คล้ายๆกับอสมทนี่แหละคล้ายๆกันเนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะมันมันก็ถ้าเปรียบแล้วมันมันคล้ายกัน
ก็ต้องใช้เวลาใช้ความจริงใจในการพิสูจน์ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะคุณประจักษ์
ครับ ครับครับครับอ่ะ
เออนี่แหละคือถึงบอกไงบอกว่าใช้ดุลพิจารณาและใช้สมองคิดแล้วก็ตึกตองว่าถูกผิดดีชั่ว
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมครับคุณประจักษ์
ครับครับอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะก็
เออ ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นข้อแนะนำที่น่าสนใจนะครับเอาละไปที่สองเก้าห้าห้านะครับสองเก้าห้าอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่ครับ
สองเก้าห้าห้ายังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
อ่าอยู่นะคุณชินจังรอแป๊บหนึ่งนะสองเก้าห้าห้าครับใครครับ
เขาช้างจากเชิงเทราครับ
อ๋อคุณชอช้างฉะเชิงเทราตอนนี้น้ำฉะเชิงเทราเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ท่วมแล้ว
เขาระบายจากปราจีนเนี่ยลงลงที่แม่น้ำบางปะกงได้แค่ไหนแล้วคุณชอช้างตอนนี้
ก็ค่อยผ่อนค่อยๆผ่อนมาเรื่อยๆคงไม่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 มากเท่าไหร่ไม่มากครับ
อ๋อค่อยๆปล่อยลงมานะผมเจอคุณชอช้างเจอผมถามทุกทีคุณชอช้างบอกแม่ผมก็ไม่ได้ตอบยังไงเพราะไม่ได้อยู่กับข้อมูลไม่ได้อัปเดตเอาไม่เป็นไรกลับมาเรื่องของเราดีกว่าเรื่องเรื่องเนี่ยรายการคนค้นคนเนี่ยเรื่องเรื่องอาจารย์ศศินเนี่ย คุณชอช้างคิดว่าแนวทางที่หาทางออกกันวันนี้เนี่ยมันเป็นคำตอบสุดท้ายไหมหรือว่ามันเป็นไปแค่ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือเอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปอ้าวทำ
ผมเห็นคุณคุณบุวิทย์พูดนั้นมีเหตุผลดีแต่ว่า
อ่า ครับ
โดนผมว่าในลักษณะนี้ก็โดนตบหัวในรูปหลัง
อืม ครับ
เหรอครับ
ครับฟังอยู่ฟังอยู่
เหรอครับ
ใครที่พูดแล้วจะหลับอ่ะ
ก็ เหมือนเหนือเมฆมองแล้วเหมือนเหนือเมฆ
อืม
ก็มันทะลอง
ก็กรณีคนเหนือเมฆก็ดีกรณีเรื่องคนค้นคนก็ดีเนี่ยมันสอนอะไรเราหรือมันให้บทเรียนอะไรเราคุณชอช้าง
บทเรียนนี้ผมผมก็แต่นั้นไม่แน่นะครับบางทีผมว่ามันมีมีธุรกิจควรไหมล่ะ
อืมไม่รู้สิคือคนที่มาทำรายการมันก็มีโฆษณาโฆษณาอยู่แล้วล่ะ แต่เรื่องมันนี้ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวทุกกับโฆษณาหรอกผมว่ามันน่าจะ
คือผมว่า ว่าน่าจะมีเรื่องธุรกิจหรือเปล่ามีค่าเปิดปากหรือเปล่า
ไม่รู้สิ มันไม่น่าจะมีหรอกผมว่านะแหมใครที่ได้รายการของสื่อฟรีทีวีต้องรักษาเอาไว้อ่ะต้องเอาใจสุดขีดนั่นแหละ เออถ้าเกิดจับพลัดจับผลูรายการหลุดจากผังรายการนี่โอ้โหมันสูญรายได้มหาศาลเลย
ถ้า ถ้าออกว่าออกรายการใหม่เนี่ยก็ออกแบบแบบเดิมนะ ว่าก็ดีเนี่ยถ้าตัดตัดต่อเนี่ยมันไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มละค่าเปิดปากแล้ว
อืม อืมไม่คุ้มค่าเปิดปากนะไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้นะไปว่าเขานะ
มันมันไม่ว่าคิดว่านะคิดว่า
อ่าคิดว่าอืมอืมอืมอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าตกลงมันจะเป็นยังไงนะ
ครับผมพูดมากเลยครับขอขอบขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับคุณชอช้างก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับอ้าวไปที่คุณชินจังนะครับส่วนคุณตีชัยภูมิรอแป๊บหนึ่งนะครับคุณชินจังครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณประจักษ์ค่ะ
อืมเป็นยังไงมั่งเรื่องเรื่องการแบนเรื่องการเซ็นเซอร์อ่ากรณีนี้เขาเรียกแบนหรือเซ็นเซอร์หรือว่าหรือว่าอะไร
อสมทไม่สมควรจะเอามาออก
อืมทำไมไม่ไม่สมควรคนไปดูใน YouTube YouTube จนจนอิ่มแล้วเหรอ
คือคืออยากปิดก็ต้องปิดให้สนิทไง
อ่า
ส่วนที่ว่ารัฐสั่งหรือไม่รัฐไม่สั่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาเราคิดเราต้องแยกประเด็น
ครับ
อย่างสถานี ไอ บี ที วี เนี่ยเป็นบริษัทของเอกชน
อืม
แต่อสมทเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ
แค่ยกหู
เป็นรัฐวิสาหกิจด้วยเป็นบริษัทจำกัดด้วยเพราะว่าเขาต้องทำธุรกิจแข่งกับคนอื่นนะ
กันนั่นไง แต่แต่เวลาขัดเวลาเสียหายต้องชดเชยก็บอกว่าเป็นของรัฐแต่เวลาจะค้ากำไรก็บอกว่าของเป็นของเอกชน
อืม อืมอันนี้แหละข้อดี
ทำทำมาหากินอย่างนี้แต่เฉพาะนักข่าวที่ให้สัมภาษณ์มันเป็นเรื่องปกติเขาก็ต้องรักษาหม้อข้าวของเขา
อืม อ๋อ
ใครจะมา
มันก็อาจจะมีแต่ว่าแต่ว่าพนักงานของอสมทเท่าที่ผมรู้จักหลายคนนะเขาก็เป็นนักข่าวเป็นนักข่าวอาชีพอ่ะคุณชินจัง
คุณประจักษ์
ครับ
คือบางครั้งมันทำตัวลำบากไงเพราะสถานีเนี้ยรัฐบาลชุดไหนมาก็
อืม
เขาก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้แต่คุณอย่าลืมว่าคุณ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าสหภาพอสมทเนี่ยกับผู้บริหารเนี่ยเป็นตำนานเลยนะคุณคุณคุณจินจัง
เอาเป็นว่าคุณประจักษ์
คืออะไรที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยสู้รบปรบมือกันทางความคิด
คุณประจักษ์
มานานพอสมควรนะ
เราบอกคุณนะอุดมการณ์มีน้อยมากเพราะคนที่อุดมการณ์ไส้จะแห้ง
อ่า อ๋ออยู่ตรงการไส้แห้ง
เอาเอาแค่นี้แต่ทีเนี้ยที่บอกว่า
อย่างผมเนี่ยกำลังแห้งกิ่วแล้วตอนนี้
ทีนี้ที่จะบอกว่าคุณเช็คน่ะเขาจัดรายการสารคดีกึ่งข่าว
<laughs> ครับ
เป็นรายการสู้ชีวิตของคนน่ะมันไม่ใช่รายการข่าวถามว่าเขาเขาเพิ่งจัดมาปีแรกเหรอไม่ใช่
อืม อืม
จัดมาเป็นสิบปีแล้วถามว่าการ
มันเป็นเอกลักษณ์ของรายการเขาอ่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งอ่า
เซ็นเซอร์ และ และและรายการของเขาเนี่ย
ซึ่งซึ่งถูกหยิบยกมาเป็นตัวนำเรื่องอืม
เออมันมันยั้งมาอยู่แล้ว
อืมอืม
ไม่ต้องเขย่าแต่คุณเช็คน่ะไปกรณีพิพาทหนหนึ่งแล้วเรื่องข้าวเน่า
อ่า
พอมาเรื่องนี้อีก
ครับ
เขาก็มันมีตะขิดตะขิดอยู่แล้วอะแต่เรื่องที่บอกว่าเอ้ยส่งมาช้าเซ็นเซอร์ไม่ทันอย่าเพราะว่า
อืม อืมอืม
คนค้นคนเนี่ยเขามืออาชีพ
ห้าสี่เจ็ดเก้ารอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ
และมืออาชีพและเปิดมาสิบปีชื่อเสียงเขาดังมามากแล้วแต่ที่เขาปิดปากปิดหูปิดตาเขาขี้เกียจไปต่อล้อต่อเถียงกับรัฐบาล
ครับ อ๋อเหรออ่า
แต่ถามว่ารัฐบาล ชุดนี้ชุดเดียวหรือไม่แต่ชุดนี้มันแทรกแซงมากแต่ถามว่าทุกชุดน่ะมันมีแทรกแซงแต่แต่อันเนี้ยมันมันมาบังเอิญเลยที่ไปขัดแย้งกับเขื่อนแม่วง
อืม อืม ครับก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแทรกแซงกันทุกรัฐบาลนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่มันชัดเจน
ทุกรัฐบาลแต่ถามว่าที่ อันไหนมากน้อย
อืมอืม
บางที่บอกว่ามันมันเหมือนบังเอิญไงคุณเช็คนี่กลายเป็นสองกรณีถึงบอกว่าถ้าเทปของคุณเช็คเอามากระทันหันน่ะอย่าเลยบริษัททีวีไอ้บริษัทของเขามืออาชีพถึงบอกว่าไม่ต้องเอามาฉายเลยเขาดังอยู่แล้วอยากให้ปิดปิดเป็นปริศนาอย่างนี้ตลอดไง
ครับพบ อ่านั่นนะสิ ครับ อืม อืมว่าเป็นปิดไม่ได้หรอกเขาไปดูใน
คืออยาก
YouTube คนไปดูใน YouTube เยอะแยะแล้วเอาละขอบพระคุณนะครับคุณจินจังครับ
เอา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไปที่คุณตีชัยภูมินะครับส่วนห้าสี่เจ็ดเก้ารอสักแป๊บหนึ่งคุณตีครับสวัสดีครับ